เป็นฟักหลอกแล้วบัดนี้ ยุงกัดบ่มียุงบ่
บ่เดะล่ะ มันอยู่ใกล้ไฟบ่มีดอกยุง
มันมีควันไฟเนาะ มื้อวานนางมาเฮ็ด อั่น ฟักหลอกยุงเต็มอยู่
มื้อนี้มันอยู่ใกล้ไฟมันบ่มี
มาเบิ่งสาวหลอกเด้อ ผู้ใดบ่เคยเห็น ฟักหลอกม้อนน้อย งามคักเนาะ ไฟร้อนโพดล่ะมั้งเนี่ย
บ่หั้นมันบ่ฮ้อนมันบ่ค่อยออกตามพู้นล่ะ เขาก็สิถือ
นางเห็นยายกานเพิ่นเฮ็ดเพิ่นดึงเอาตั่ว
โอ้ยพวกนั้นกวักบ่เป็น
ติ
มันกวักบ่เป็น
อืม
ก็เลยดึงเอา
บ่ถนัดเดะเนาะ
เออก็ไปซื้อบักสาวหมู่อั่นนี่มาอย่างดี
เฮ็ดใหม่ใหม่ก็บ่ถนัดแหล้ว
เขาสิแม่บ่ถนัดเพิ่นก็เลยดึงเอาเพิ่นก็บ่สาวมื้อละหลายเดะล่ะ
อืม แต่ว่าเส้นมันก็งามกว่า
งามกว่าอั่น
เรากวักเอาอยู่
เรากวักอยู่ดอกเป็นมันนั่นน่ะเว้าเรื่องดึงมันก็ดีกว่าอั่นเรากวักไปละมันหั้นบ่ได้ไว
หูกก็กางไว้
อืม
เส้นไหมก็ต้องสาว
อืม
<laughs> จักสิเอาอันใดก่อน
เพิ่นสิได้ไปตีปลายเขาบ่
พู้นน่ะ ดู๋คักเนาะ ขยันคัก
อยากได้ซุแนว
อืม บ่มีแนวบ่เอาเลย
เอาฟ้าวสาวแล้วนี่
สาวหลอกเทิงต่ำหูกเทิงตัดกางเกง โอ๊ย
สาวอันนี้แล้วสิฟ้าวไปก่อฟางให้เขาเนี่ยเขา
พู้น
ทำทานไว้
เทิงเผาถ่านขาย เทิงเลี้ยงแมวพู้น แมวก็ร้องกิน ไปเบิ่ง อั่น ฟักหลอกเบิ่ง ฟักหลอกงามคัก รังไหมนี่นะมันม้อนสุกแล้วมันก็มาเป็นฟักหลอกเลย ฟักหลอกใส่กระด้งไว้จักมื้อก่แม่จั่งมาสิไปดึงเส้นไหม
ฮะ
เอาใส่ด้งไว้สองคืนติจั่งค่อยเอา
สองคืน
มันจั่งสิเป็นดักแด้
ยังตั้งสองคืน
สองคืน
แต่มันสั่งบ่แล้ว
รังไหมสวยๆพู้นน่ะบ่ทันได้เอาอันนั้นออกบ่ทันได้ บ่ทันได้คัดเอาอั่น หมู่เศษดำดำออก ได้ฟักหลอกหลายอันอยู่เดะ อยู่ในจอเหลืออยู่จักอันบ่ทันได้เอาอั่นออก
เหลืออยู่ตัวเดียวนั่นล่ะ
อ๋อฟักหลอกอีกจ้อเดียวติ
เออ
ก็สิได้อีกด้งหนึ่งเนาะ
ก็น่าสิบ่พอดงดอกมันจ่อน้อยแมวไว้หนาเด้แม่เขาถอกไว้หนา
อืม
แต่พอได้แต่ อืม
ดักแด้ก็ บ่พอกันกิน
อืม ต้องจองกันหมดแล้ว
ดักแด้มาจองไว้แต่บ่ทันได้ ม้อนทันได้ใหญ่พู้น ม้อนน้อยมันเป็นมันอั่นแซ่บกว่าตัวใหญ่อยู่
ไข่น้อยคนหลายกินไข่น้อยคนบ่ได้คน
มันแข็งเดะล่ะแม่ม้อนใหญ่เปลือกมันหนามันเป็นแข็งแข็งมันบ่แซ่บ
อืม
อันนี้ดักแด้ม้อนน้อยมัน
มันมามีแต่ผู้ละแต่
มันแซ่บ สีไหม สีเส้นไหมงามคัก อือ
อยู่ของไทยก็ได้
ไก่น้อย ไก่น้อยอันนั้นออกใหม่ติแม่ตัวน้อยน้อย
เออ จังว่ามีหกตัวเที่ยที่แรกเหลือห้าตัวนึง
เห็นอ่อนอ่อนอยู่
ตายได้บ่ได้ขังซุมมันก็ขังไว้อยู่
ตัวหนึ่งเอา อั่น ผู้เดียวมีจักตัวซั้นลูกมัน
เดียวผู้เดียวลูกสิบเอ็ดตัวยังหมดเด่น
อืม
แต่ว่าหมู่บ้านนี่อัน มีตีมันตักลงตัวนึงมันลุกขึ้นได้ยังวะ
<chuckles>
แม่นั่งเบิ่งโอ
มัน้เป็นแม่ลูกอ่อนมันแล้วร้ายเนาะ
ย ตายตายลูกกูตายบัดนี้ซั่นดอก
<chuckles> ตีลูกเขา
เอางวดหนึ่งแมวให้กิน แบบ
เบิ่งสิเบิ่งหยิบดักแด้ให้เบิ่งเด้อ โอ๊ย อืม มันแล้วบ่ลอยขึ้นเนาะ เอาตัวนี้ก็ได้ โอ้ มันบ่ทันได้อันนั้น ไหมมันยังติดอยู่ อันนี้ ดักแด้ มันมันมันดีเนาะ
อืม ไม่ใช่บ้านน้ำจางมื้อเช้าว่าเพิ่นว่าสิมาหาสั่งไว้โอ้อยู่บ้านนี้เพิ่นสั่งให้ไปเก็บม่อนอยู่เพิ่นว่า
<laughs> รู้ว่ามีม่อนจองไอ้ดักแด้ไว้เลยเนาะ
ว่าม่อนน้อยเขาจองไว้เลย
อืม มันหายากเดะดักแด้
นี่ข้อยเรียกตนเจ้าซื้อข้อยให้เจ้าพอได้ไปกินซั่น
ดักแด้ม่อนน้อย
ได้เศร้าไว้
อืม
โอ้ย
น่ะ สั่วสิออกมาเป็นเส้นไหมนี่ล่ะขั้นตอนการทำเส้นไหม หลายขั้นตอนคัก ม่อนสุกแล้วก็เอาใส่จ่อ คืนหนึ่งค่อยเป็นดักแด้เนาะ โอ้ ค่อยเป็นฟักหลอกเนาะแม่
เออ
จั่งค่อยสิเป็นรังไหมแล้วก็
ม่อนน้อยขึ้นหนึ่ง
คืนหนึ่ง คืนหนึ่งก็เป็นฟักหลอก พู้นอันนี้เพิ่นตำอยู่นี่ อันนี้เป็นลายผ้าไหม โอ้ งามแท้แม่
อืม
ลายงามเนาะ
มีดอกเข่งเขาแม่ก็มัดเอาหัวหนึ่ง
ช่อดอกเค็ง ลายมีก็มีชื่อเดะนั่น อย่างม่วนเลยช่อดอกเค็งว่าซั้น
เอกลักษณ์ของอำเภอปะทาย
เอออำเภอประทาย <laughs> เอกลักษณ์อำเภอประทายพู้นเดะ ยายรู้จักเดะ
ของนายอำเภอปะทาย
ยายรู้จักหมด เพิ่นสิ
บ่รู้จักไหนเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวนี้
ลำดวน ลำดวนมาแต่ไส กำลังสิเก็บฟักหลอกเก็บอั่น
มื้อนี้ป้าที่เราก็ไปอยู่ไร่งานนั่นนี่
เก็บอันดำดำออกให้เพิ่น อ๋อ คืนนี้ คืนนี้เพิ่นก็มีเดินแบบผ้าไหมเดะ
เอ้ย
พวก อั่น ยายแอ้วก็สิมาเดินมื้อแลง เพิ่นก็สิเบิ่ง อั่น อิหยังเกาะ มันมีวงดนตรีเต๋าภูศิลป์น่ะ บ่อยากไปเบิ่งติเต๋าภูศิลป์
ก็บอกอยู่ตรงนี้บ่มันไปทางใดเลย
อยากเบิ่งอยู่คันอั่นแม่น คันแม่นไปจั่งอยู่บัวใหญ่สิไปเบิ่งอยู่
เอามันยังด่วน
ลำดวนอยากเฮ็ดช่วย
ยายเอวเลาก็ อั่น ออกงานดีดีเด้อ
เลาเป็น อสม. ติ
เป็น บ่แม่นเป็นเทิง
เลาไปเดินแบบเดะ
แม่บ้านเทิง
ประธานแม่บ้านน่ะ
แต่ว่าถ้ายายเพียงเลาออกไปพู้นเลาเป็นอสมได้ติ
สาวหลอบ ยายสาวหลอบ บ่หยุดบ่เซาจักเทื่อ คันหยุดก็แม่นไข้ คันนอนอยู่ซื่อซื่อแปลว่าไข้ไปบ่ได้
ทำงานหลายบ่ได้
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว เลี้ยงไก่ เลี้ยงม่อน <laughs> รดผัก ตัดกางเกง ตัดเสื้อพู้นน่ะ โอ๊ย แยกออกจักสามร่างเนาะ
อืม
อืม
แต่กี้เฮ็ดฮอดยามคืนเด้
พู้น
เฮ็ดบ่ได้สังขารบ่ดี
เฮ็ดฮอดกลางคืน
ค่ำมานอนโลดแล้วนี่
ใกล้แล้วแล้วนี่ จักหน่อยก็เบิด โอเคเด้อ บาดทีนี้สิไป อั่น เลือกฝักลอกไว้ท่าให้เพิ่นสาวก่อน จั่งค่อยเบิ่งใหม่